สามแยกมาบยายกล้วย เมื่อก่อนก็เป็น จุดรวมพลของคนตีห้าตรงนี้แหละครับมาบยายกล้วย อ่ะ ขอบคุณมากครับหมอแนนครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ อ่ะนี่คือ จุดรวมพลของพวกเรา หน้าเซเว่นใหม่หลังวัดนาพร้าว สวัสดีครับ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 โชคดีโชคดี อ่ะเจอกันใหม่นะครับจุดรวมพล ของคนรักปั่น หน้าเซเว่นใหม่หลังวัดนาพร้าว อ่ะ ไปหมดไปไปเพลิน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 ไปด้วยกัน กับการปั่นจักรยานออกกำลังกาย ในแต่ละเช้า ดูแลสุขภาพไปด้วยกัน นะครับในการปั่นจักรยาน ออกกำลังกาย ออกกำลังกายในรูปแบบที่เราชอบ เรียนมีตรงกันละมาใจกัน ปั่นสุขริมอ่างที่บางพระไปด้วยกัน โอ้โห สองท่านนี้นี่ดูข้างหลังอย่างกับนางสาวไทยนะ ออกกำลังกายปั่นจักรยาน อยู่บ่อยๆเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย ขอบคุณมากๆครับนางฟ้าสุกัญญานางฟ้านาพร้าว ไปไป อ่าไปเราไปต่ออีกสี่กิโล